จังหวัดสงขลานะครับ เพราะว่าเป็นจังหวัดบ้านเกิด แล้วก็เป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นนะครับ หลายอย่าง จังหวัดสงขลามีความโดดเด่นอยู่ทั้งหมดเนี่ย5ด้านหลักๆนะครับ มีทั้งหมด 5 ด้านหลักๆ ซึ่งมันอาจจะมีมากกว่านั้น แต่ว่าขอพูดแค่ 5 ด้านหลักๆ ด้านที่ 1ครับ จังหวัดสงขลามีความโดดเด่นในเรื่องของทางกายภาพหรือว่าทางภูมิศาสตร์นะครับ เพราะว่าจะเป็นจังหวัดเดียวในประเทศไทยที่มีพื้นที่ติดกับทะเลทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือทะเลสาบสงขลาและก็ทะเลอ่าวไทย ด้านทิศตะวันตกของสงขลานี่ก็ติดกับแนวเทือกเขาถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีความโดดเด่นทั้งทะเลนะครับพื้นนาแล้วก็เทือกเขา ที่2ครับจังหวัดสงขลาเนี่ยก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการศึกษา เพราะว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยมีมหาวิทยาลัยเนี่ย5มหาวิทยาลัยที่เป็นโรงนามของจังหวัดสงขลาเองนะครับ ก็คือมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มหาวิทยาลัยทักษิณเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัย มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลานะครับ แล้วก็มหาวิทยาลัยหาดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีวิทยาลัยนะครับนี่ก็มีสถานศึกษาเนี่ยที่เป็นที่รู้จักที่เป็นที่ชั้นนำมากมายด้านที่3ครับสงขลาเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษคำว่าเศรษฐกิจพิเศษก็คือนอกเหนือจากเศรษฐกิจที่ค้าขายทำกันอยู่ในพื้นที่ในจังหวัดแล้วก็พื้นที่ในประเทศแล้วเนี่ยสงขลาเนี่ยมีพื้นที่พิเศษก็คือเป็นจังหวัดที่มีด่านรอยต่อกับประเทศเพื่อนบ้านทั้งหมด3ด่าน ด่านที่1ก็คือบริเวณด่านนอกนะครับอำเภอสะเดานะครับด่านที่2ก็คือด่านประดังเบซาก็เป็นด่านที่เชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซียนะครับแล้วก็ด่านที่3ก็คือด่านประกอบอำเภอนาทวีทำให้การเดินทางการค้าขายเนี่ยมีความพิเศษเพราะสามารถที่จะเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านได้นะครับด้านที่4ครับสงขลามีความโดดเด่นในเรื่องของอาหารครับจังหวัดสงขลาเนี่ยก็ถือว่าเป็นจังหวัดหนึ่งที่มีอาหารที่เป็นอัตลักษณ์ของคนสงขลานะครับแล้วก็มีการนำไปสู่เรื่องของการสร้างเป็นสตอรี่นะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักเต้าคั่วที่จังหวัดอื่นไม่มีก็มีอยู่สงขลาแล้วรสชาตินะครับรสชาติของคนสงขลาเนี่ยก็จะกินรสชาติที่ค่อนข้างจะเข้มนะครับเข้มแล้วก็ปนหวานนิดหน่อยนี่ก็ถือว่าเป็นลักษณะเด่นของอาหารของจังหวัดสงขลาครับ ด้านที่ 5 ครับ จังหวัดสงขลามีความโดดเด่นในเรื่องของประวัติศาสตร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหัวเมืองที่เป็นหัวเมืองใหญ่ของภาคใต้ในอดีต แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาก ซึ่งจากการบันทึกไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตำราในเรื่องของหลักจดหมายเหตุนะครับ หรือว่านักประวัติศาสตร์หลาย ๆ ท่านก็ยังบอกว่าจังหวัดสงขลาเป็นจังหวัดที่มีความโดดเด่นมากในเรื่องของประวัติศาสตร์ และก็การเป็นอยู่ที่ยาวนานนะครับ นี่คือความโดดเด่นของสงขลาที่ผมนำเสนอให้ทุกท่านได้ทราบ แล้วผมก็อาจจะเอาข้อมูลเพิ่มเติมมาให้อีกนะครับ ว่าแต่ละด้านเนี่ยที่โดดเด่นเนี่ยมันมีอะไรอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจงภูมิใจนะครับ ภูมิใจในความที่เป็นคนสงขลา ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยต้องดีใจนะครับ ดีใจให้มาก เพราะว่าสงขลาเราเป็นจังหวัดที่จังหวัดใหญ่จังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ลืมนะครับ ฝากติดตามกันด้วย วันไหนลงทันก็ลง วันไหนลงไม่ทันก็ค่อยดูวันถัดไปนะครับ